ปี 65 ราคาน้ำตาลดีผลผลิตอ้อยสูงราคาจูงใจ อุตสาหกรรมเช็คผลผลิตอ้อย 64/65 สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องบ่าวโซนคนเกษตรอยู่นะครับก่อนจะรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับบ่าวโซนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็นำทุกท่านมาพบกับคลิปดีๆนะครับที่นานาสาระเรื่องอ้อยและน้ำตาลนะครับติดตามอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายนะครับซึ่งในปีนี้ รับปี 65 อุตสาหกรรมอ้อยน้ำตาลทรายผงาดรับปี 65 ผลผลิตบวกราคาที่สูงนะครับกลุ่มอุตสาหกรรมน้ำตาลทรายหรือสอท.เช็คผลผลิตอ้อยฤดูหีบปี 2564/65 ที่อยู่ระหว่างดำเนินการเปิดหีบมั่นใจผลผลิตได้ 85-90 ล้านตัน หนุน ได้ผลผลิตน้ำตาล ทราย 9-10 ล้านตันพ้นจุดต่ำสุดและคาดการฤดูผลิตปี 2565/66 ยังมีรุ้นให้เติบโตต่อทั้งในแง่ผลผลิตและราคาน้ำตาลตลาดโลกนั่นเองนะครับ ซึ่ง ในครั้งนี้นะครับนายชรัตน์ ชิน ธรรมิตรประธานกลุ่มอุตสาหกรรมน้ำตาลสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือสอท.เปิดเผยว่าแนวโน้มอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายฤดูหีบปี 2565/2566 ยังคงอยู่ในทิศทางที่ดีเช่นเดียวกับฤดูการผลิตปี 2564/65 ที่โรงงาน ทั้ง 57 แห่งอยู่ระหว่างการเปิดหีบอยู่ในขณะนี้เนื่องจากระดับราคาน้ำตาลทรายดิบตลาดโลกปี 2565 เฉลี่ยยังคงทรงตัวระดับสูงอยู่ที่ 18 เซนต์ต่อปอนด์ ซึ่งจะส่งผลให้ไทยมีการส่งออกน้ำตาลทรายไปยังตลาดโลกที่เพิ่มขึ้น อันจะมีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศนั่นเองนะครับ ทั้งนี้การเปิดหีบอ้อยฤดูการผลิตปี 2564/65 ของ 57 โรงงานน้ำตาล ที่เริ่มเปิดหีบตั้งแต่วันที่ 7 ธันวาคม 2564 คาดว่าเมื่อสิ้นสุดฤดูหีบนี้อีกประมาณ 2-3 เดือนข้างหน้าจะมีผลผลิตอ้อยประมาณ 85-90 ล้านตันคาดว่าจะผลิตน้ำตาลทรายได้ประมาณ 9-10 ล้านตันจากฤดูหีบปี 2563/64 ที่ผลผลิตอ้อยอยู่ที่ 66.67 ล้านตัน คิดเป็นน้ำตาลทรายเพียง 7.6 ล้านตันซึ่งถือว่าเป็นจุดต่ำสุดในรอบ 10 ปีทำให้โรงงานน้ำตาลทรายภาพรวมฤดูหีบปี 64/65 สามารถกลับมาใช้อัตรากำลังการผลิตได้มากขึ้น อย่างเหมาะสมและในปี 2565/ 64 คาดว่าผลผลิตอ้อยและน้ำตาลทรายใกล้เคียงหรือมากกว่าฤดูหีบปี 2564/65 เล็กน้อยนั่นเองนะครับ ล่าสุดปริมาณอ้อยหีบสะสมมีมากกว่า 20 ล้านตัน ค่าความหวานเฉลี่ย 11 กว่า CCS ซึ่งถือว่าฤดูหีบปีนี้พ้นจุดต่ำสุดและกลับมาอยู่ในภาวะที่ดีและฤดูหีบหน้าปี 2565/66 ที่มองก็ยังคงเป็นอีกปีหนึ่งที่ดีต่อเนื่อง เพราะเมื่อดูจากผลผลิตคงจะไม่กลับไปตกต่ำอีก ขณะที่ราคาน้ำตาลทรายตลาดโลกซื้อขายล่วงหน้าล่าสุดแม้จะอ่อนตัวเล็กน้อย แต่ยังเฉลี่ยอยู่ระดับสูง 18 เซนต์ต่อปอนด์นั่นเองนะครับ ซึ่ง จากทิศทางราคาน้ำตาลในตลาดโลกนะครับ ที่ปรับตัว สูงอยู่ณขณะนี้นะครับ ก็จะทำให้ ผลผลิตอ้อยของไทยนั้น ก็เป็นที่จูงใจสำหรับพี่น้องชาวไร่อ้อยที่จะ ดำเนินการปลูกในช่วงฤดูฝน ในปี 65 และที่ผ่านมานะครับ ซึ่งราคาที่ทางโรงงานประกันไว้ 1,000 บาท ต่อตันนะครับ ประกอบกับราคาน้ำตาล ในตลาดโลกนั้นสูงขึ้น และการคาดการณ์ราคาอ้อยที่สูง ก็ทำให้พี่น้องชาวไร่อ้อยนั้น ปลูกอ้อยความแล้ง ในช่วงเดือน ตุลาคม 2564 นะครับ ก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีอีกปีหนึ่งนะครับสำหรับในปี 2564/65 ที่เปิดหีบอยู่นี้นะครับ ก็คาดว่าผลผลิตอ้อยนั้นจะมีอยู่ถึง 85 ล้านตันถึง 90 ล้านตัน และปี 2565/66 ก็น่าจะมากกว่านั่นเองนะครับ จากราคาที่จูงใจพี่น้องชาวไร่อ้อยนั่นเองนะครับ